มาไงร้านเนี่ย
เปิดโรงแรมเจ๊งมา
บูออนบอยใช่โรงแรมที่ไหน
เปิด เชียงใหม่พี่
พี่สามมาแล้วตอนนี้ 3 ปีแล้ว
เจ๊งมาแบบเจ๊งอเนจอนาถ
เออ
ก็
เราไปรอรามอีก
เหลือตังค์อยู่นี่แหละ80,000ใช้หนี้ใช้สินก็เหลือ50,000
วางเข้าปีนี้ 202
คือโรงแรมยังเหลือตังค์อยู่80,000
ใช่ตัวผมในบัญชีอ่ะ
เมื่อ 4
เออ
คือทีแรกมันเหลือ 4,000
ปี ระหว่างรอยต่อที่จะ
เออ
แล้วขายกาแฟอยู่หน้าโรงแรมมีหม้อ moka pot 2ใบ
โรงแรมที่เราทำอยู่
ใช่
ใช้ moka pot เลย
2ใบ แล้วก็เตาะไปอ่ะ3-4 เดือนอ่ะจนมีตังค์80,000
อืม
แล้วก็ปิดไปปิดโรงแรมไปปิดทุกอย่าง แล้วก็ตังค์ไปใช้หนี้เหลือเงินอยู่50,000ทำรถเนี่ย30,000
อืมเหลือ20,000แล้ว
เหลือ20,000
มีรถเก๋ง
ซื้อล็อก10,000เหลือ10,000
อืม
ขนของจากนู่นมาชลบุรีเนี่ย10,000
หมด
ไม่เหลือสักบาท
เออ
ไปทำงาน3 เดือน
อ๋อ
แล้วว่า 3เดือน
อุปกรณ์ยังไม่มีนะได้แค่รถ
ยังไม่มีได้แค่ล็อกกับรถ
อ่า
พอเงินเดือนออกปั๊บซื้อเครื่องบดซื้อร่ม
อืม
เดือนที่2มาก็ซื้อเก้าอี้ซื้ออะไรเงี้ย จนครบเดือนที่ 3 มั่นใจแล้วของครบ
ไม่มีแต่อากาศมันดี อากาศมัน
เหลือตังค์อยู่ 5,000 ในบัญชี 5,000 จริงๆ กาแฟ3 โล แก้ว100 ใบ พูดแล้วน้ำตาจะไหล
เรื่องสุดท้ายเลย
เพื่อสุดท้าย ทำเลก็หาใน Google Street View
ตอนนี้
<laughs> เพราะไม่ใช่คนพื้นที่
ส่องดู อ่า
เห็นมันโล่งๆนี่จอด
อันนี้คือที่แรกที่ตั้งใจแล้วก็อยู่นี่เลย
ทีแรกจอดตรงนู้นจอดตรงรถคันขาวนั่นพี่
ก่อนประตูใกล้ประตูหน่อย
เนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ถัดไปเนี่ยตรงรถคันขาวเนี่ยวีออสคันขาว
อ๋อ อ๋อ
แล้วเพราะใน Google Street View ตรงเนี้ยยังเป็นรถผลไม้อยู่
อ๋อ
แต่พอมาขายวันแรกปุ๊บ
ไม่มี
พี่ที่ขายหอมกระเทียมตรงเนี้ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาไม่มาแล้วน้องมาขายตรงนี้เลยผมเลยเถิบลงมาวันที่2
ห้างเอดิสัน เป็น
เปิดอาทิตย์แรก ฝนตกทั้งอาทิตย์ <laughs>
วันแรกนี่กี่แก้วอ่ะ
ถ้าพระโขนงก็คือพายเรืออยู่อ่ะ
วันแรกเลยนะที่มาขายตรงเนี้ย ผมน่าจะได้30 ฝามั้ง
อืมถือว่าตอบรับดี
ฝนตก30 ฝาฝนตกคือมั่นใจแล้วแหละถ้าฝนตกมันได้30 กว่ายังไงแม่งขายแน่
เออ เออ
เขาเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้
ๆแล้วทุกวันน่ะขากลับอ่ะต้องไปซื้อแก้ว50 ใบวันละแถวอ่ะพอยอดมัน 30 กว่า
อืม อืม
คือพอมัน50เราก็เพิ่มเป็น100คือ ก็ทำอย่างนั้นอ่ะพี่อาทิตย์2 อาทิตย์ผ่าน เริ่มมายืนพื้น40 50พอเริ่มมีตังค์หน่อย แก้วก็ยังเหมือนเดิมนะพี่
ตอนแรกใช้อะไรยัง moka pot อยู่
ใช้ล็อกนี่แหละ
อ๋อใช้ล็อกตั้งแต่แรกเลย
ใช้ล็อกนี่แหละ แล้วพอเริ่มมีตังค์ปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแก้วเริ่มเป็น100 2 แถวแล้ว
ใต้ด้วย
อืม
แก้ว 2 แถว
อิสลาม ราม
คือพอแน่ๆ100
ต้องอยู่พวกอิสลาม
น้ำที่เคยเอามาแค่
ใต้
2 ถัง16 ลิตร12 ลิตร เริ่มเพิ่มเป็น 3
จบไหมตอนนั้นจบ
เพราะมันเริ่ม40-50 แก้วแล้ว
เป็น 12 ลิตรละอ่า
ใช่แต่ยังไม่มีพวกนี้นะ
อ่า
เพราะอันเนี้ยมันใส่มาได้ประมาณ 50-60 แก้วอยู่
อืม
แล้ว
กลับมาบ้าน
ต้องไปงั้นอ่ะจนประมาณได้เดือน หนึ่งมั้ง สกรีนแก้วเพราะยอดมันเริ่ม5ยืนพื้น50เราต้องสกรีนแก้วแล้ว
อืม เริ่มแตะขั้นต่ำสั่งได้
เราจะกลับบ้านแปะไม่ได้แปะแก้วไม่ได้แล้ว
อืม
เริ่มสกรีนแก้ว แล้วพอประมาณเดือนครึ่ง มันไป70แล้วยื้ออยู่70อย่างเงี้ย ประมาณ 2-3อาทิตย์
เรารู้อยู่แล้วว่าไปไม่ได้
ประมาณ2เดือนอ่ะ จากที่เปิดอ่ะมันยื้อ70 70แต่ของมันใส่ในรถเปล่าๆไม่พอเราก็เอาแล้วพ่วงมา ปั่นมาเอาพ่วงมาวันแรกอ่ะมองทั้งหมู่บ้าน
อย่างนี้ดีกว่าเอาวิชากาแฟมาจากไหน
อยู่ออสเตรเลียพี่
อ๋อ
คือที่พี่เห็นผมชงไม่ตวงไม่อะไรเลยอ่ะ
อืม
แล้วมันถึงจะไปร้อยได้คนเดียวอ่ะ
มันคุ้นมือใช่ไหม
หนึ่งคุณต้องรู้รสคือ
เรียนอยู่ที่
ผมไม่ได้เป็นบาริสต้าที่ออสเตรเลียนะ
ก็ไม่เท่ากับว่า
เช้า เช้าผมทำกาแฟบ้าง
ถ้าผมสอบจบ 6 ปีนะพี่ที่เพื่อน
ช่วงที่เขายุ่ง
อืม
หลักๆผมเป็นเชฟ
สามสาม 6 ปี
ผมเป็นเชฟ
อ่า
อุ้ย
กลางคืน
เพื่อนจบได้กับ
ผมก็ไปเป็น head chef คือผมก็เลยสามารถ
สองรุ่นพี่
รู้รสรู้รส
กะได้ว่าอันเนี้ยประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ออกมามันจะเป็นประมาณนี้
อืม อืม
คือผมไม่เคยชงสูตรเป๊ะๆ
อืม
เจ็บกาหน้ากู
ผมจะ ใช้วิธีหมัดแยบไปก่อน หมัดแยบคือสมมุติว่า มีลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเขากินหวาน พี่เอาหวานปกติ ปกติเขาปกติผมไม่เหมือนกันนะ ผมก็ต้องแยบไปว่า ประมาณเนี้ย
อ่านหนังสือ
เทสไปก่อนแก้วแรก
ใช่
ข้ามมา
ถ้ากาแฟกลิ่นมันหอมมันอะไรโอเคจริงๆอ่ะยังไงเขาก็ต้องกลับมาบอกว่า
เอาเหมือนเดิม
พี่เอาหวานกว่าเมื่อวานหน่อย
ว่า
อ่า
พอตอนนั้นยังมี
เราก็จะจำได้แล้วว่าคนเนี้ย
อ่านหนังสือ
เขาใส่เท่านี้คือผมชงตามลูกค้าผมไม่ได้ชงตามสูตร
อืม อืมเรียกว่า
คือไปเรียนหนังสือ
custom ลูกค้า custom ตามลูกค้าเอา
customize coffee อืม
คือเราจะไม่
จุดที่ turn จาก70ขึ้น100
ฝึกส
เราทำอะไรเพิ่มขึ้นไหม
ไม่เพิ่มพี่ ใจสู้อย่างเดียว
ในวัด
คือรักษามาตรฐานให้ได้
ใช่แล้วรสชาติมันก็เป็นนิ่งๆอย่างนี้แหละก็บริการแบบนี้แหละนิ่งๆคุยให้ไป
อ่า อืม
อ่ามันขึ้นร้อยตอนนั้นเพราะว่า มันเหมือนคนมา คือผมไม่เคยยิง ad
เพราะว่าเราใช้ชีวิต
อืม
ผมไม่เคยทำโฆษณา
ด้วยหรือเปล่า
มันมีคนแบบว่าแชร์ต่อๆไปอ่ะพอมันระยะเวลามันได้คนมันเริ่มรู้จัก
อืม ปากต่อปากนั่นแหละ
ปากต่อปาก ก็มีคนมาจากกรุงเทพเสาร์อาทิตย์มากิน
อืม
มารุมมาตุ้มกันคนที่เขามาเที่ยวพัทยาบางแสนอะไรเงี้ยเขาก็จะเลยแวะมา
หลังจาก3 ปี
อ่ามันก็จะยืนร้อยแล้วเสาร์อาทิตย์ยังไงมันยืนร้อยแน่แ
ปี
อืม
ต่ว่ามันจะร้อยเท่าไหร่
ปีก็ได้5 ปีขึ้นก็
แต่
ต้องจบอีกปีนึงอยู่แล้ว
แล้วอีกอย่างคือผมเปิดยันพระอาทิตย์ตกอ่ะ
เป็น 6 ปีอยู่แล้ว
อ่า
อีกซัมเมอร์หนึ่งก็เป็นอีกเทอมหนึ่ง
พระอาทิตย์ไม่ตกไม่เลิก
ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นใหม่
อยู่ใช่ไหม
ใช่จนพระอาทิตย์ตก
ๆตรงว่าอาทิตย์ตก6ชน6แล้วกันอ่ะ6 AM ถึง 6 PM
ใช่ ใช่
อ่านะ
แล้ว
เดี๋ยวนะ
ตอนเนี้ยยอดมัน drop ลงเพราะว่า
กลับไปนั่น43
ผมไม่ได้เปิดยาวขนาดนั้นเพราะว่า
ตั้งแต่พศ
ผมไม่ไหว
อ่า save ร่างกายนะ
3 น่าจะ9 ปี
ผม save ร่างกายผมต้องการ save ร่างกายแต่ผมก็จะมาถัว
ทั้งที่จริงมันแค่ประมาณ
เปิดเร็วขึ้น
อ่า
แต่จริงๆนะ
เร็วขึ้นนี่คือตีเท่าไหร่
ก็ไม่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่
7 โมง
7 โมง
<laughs> คือมา7 โมงปกติผมจะเปิด 7:45 ถึง
ที่ได้รู้
อ่า
8 โมง
เร็วขึ้นประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง
เกือบชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าเราเอาชั่วโมงท้ายมาถัว
40 50 นาที อ่าอ่าอ่า
ถามว่ายอดมันเท่าเดิมมันก็กลับมาเท่าเดิม
ก็เป็น standard คือ100แล้วตอนนี้
รับกับใคร
ยืนพื้น100 เฉลี่ยออกมา
มาอยู่ที่ 100
7 วันจะตกวันละ100อย่างช่วงเนี้ยมันเงียบ เงียบผมคือ80วันธรรมดา คือเงียบ เงียบแบบนั่งอย่างนี้เลยนะนั่งเล่นนั่งอะไรเงี้ย
ถ้าแนะนำน้องๆที่เปิดร้านใหม่สามข้อสามข้ออยากแนะนำอะไร
เริ่มออกแล้วใช่ไหม
เอาวิธีเปิดร้านดีกว่า
อ๋อ
เอาวิธีเปิดร้านดีกว่า
แต่ก่อนจะมีพ่อแม่แล้วก็
แบบของผมนะ หลักเปิดร้านอะ ตั้งงบมาก่อนผมจะบอกทุกคนนะให้ตั้งงบมาก่อน
การทาง
เวลาได้งบมาปุ๊บ คุณจะรู้ว่าคุณต้องใช้อุปกรณ์เท่าไหร่แบบไหน
อืม
ไปหาทำเล พอหาทำเลคุณจะได้ราคาขาย
ตั้งงบแล้วก็หาทำเล
ไอ้ราคาขายเนี่ย
ช่วงที่
กับทำเลเนี่ยเราจะคำนวณยังไง
ไม่น่าผ่านเลยพี่
กดใน Google เลยครับฐานเงินเดือน รายได้เฉลี่ยคนย่านนั้น
ใช่
ทุกๆ 10,000 บาท
คน
ตั้งราคา30 บาท
อ่า
ผมว่าถึงจังหวะพ่อแม่เข้าใจด้วยละมั้ง
ทุกๆ 10,000 บาท 30 บาท
ฐานเงินเดือน
ถ้าฐานเงินเดือนเฉลี่ยสมมติ30,000ก็ 90แล้ว
90 บาท 90 บาทเพราะสมมติว่า พี่ 30,000 พี่ขายแก้ว90กินทุกวัน93 27หายมา 3,000 พี่รู้สึกว่ามันไม่แพง
อืม อืม
ผมว่า
แต่ถ้า10,000พี่ไปตั้งราคาแก้ว60 6 38 1,800พี่เหลือ
มันเหมือน ไอ้เรื่องพวกนี้พี่
8,000 กว่าความรู้สึกว่าเงินหายไปเยอะ
แม่
มันเป็นอย่างนั้น
จบ
พอตั้งราคาได้เราได้อุปกรณ์ได้ทำเลได้ราคาแล้วอุปกรณ์ทำเลราคา เราจะรู้แล้วว่าเราต้องใช้เม็ดอะ ราคาเท่าไหร่
อืม
ไม่ใช่เราบุ่มบ่ามโอ้โหอร่อยแก้ว80ไปขายกลางป่ากลางเขา มันไม่ได้พี่ ใช่ไหม คือถ้าคิดตามหลักอะ มันไม่ได้ คือเราจะได้เม็ดกาแฟแล้วเราจะรู้ต้นทุนเราแล้วก็จะวนกลับมาตรงราคาขายอีกหน่อยหนึ่งคือ ภาระเรามีไหม เฉลี่ยส่วนใหญ่จะขายได้วันหนึ่งอ่ะ40 แก้วส่วนใหญ่นะเฉลี่ยร้านเฉลี่ยส่วนใหญ่เราต้องเอา40 แก้วนั่นแหละเป็นเกณฑ์วัด
จุดคุ้มทุนเราละ
คือจุดคุ้มทุนภาระรายจ่ายที่เรามีทั้งหมด
แก่มาก ทำไมกูต้องหลวงพ่อแล้ว
ว่าเราขายเนี่ยเรารอด เราดำรงชีวิตได้
นั่ง
เรามีเงินเก็บได้ ถ้าเราไม่คิดพวกนี้
ไม่ได้
กลับไปทำงานอย่างเดิมดีกว่า ไม่เสี่ยงด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วค่อยมาหัดชง ไอหัดชงท้ายๆเลยนะ รสชาติมันปรับกันได้พี่มันจูนกันได้แต่ทำเลพี่จูนไม่ได้นะ
อืม
ราคาพี่จูนยากพี่ขึ้น5 บาทลูกค้าหายแต่รสชาติอ่ะมันจูนได้แต่ว่าได้ครบมาแล้ว มันไม่ work อย่าไปกลัวเจ๊ง อุปกรณ์ทำมาหากินมันขายมือสองได้หมด
อืม
หม้อก๋วยเตี๋ยวมือสองก็ยังขายได้ยังไงคุณจะมีเงินกลับมาอีกก้อนหนึ่งแน่ๆเพื่อไปต่อชีวิตคุณอีก คุณอาจจะอัปเกรดไปเป็นตัวนั้นแล้ว downgrade ลงมาตัวนี้เปลี่ยนทำเลใหม่
อืม
มันก็ยังรอด มันไม่มีตันใช่ก็ไปหาเช็คใหม่
ดูรายได้เฉลี่ยในพื้นที่
ผมไม่เชื่อหรอก77ประเทศอ่ะไอ้77จังหวัดในประเทศไทยอ่ะจะไม่มีที่ที่ให้ขายดีอ่ะ
อืม
เหมือนว่าผมทำอย่างเงี้ยหนึ่งผมเป็นคนไม่มีภาระ ไม่มีครอบครัว
อ้าวงั้นก็ทางพระเลย
ย้ายไปไหนมาไหนก็ได้ ถ้าตัวนี้ไม่ work ผมย้ายจังหวัดยังได้เลยใส่กระบะขนไป
อืม
เช่าห้องอยู่ออกมาขายกาแฟไม่ work ย้ายใหม่ มันต้องมีสักที่แต่ว่าแต่ละคน ที่เขาอยากเปิดร้านอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ หนึ่งชงที่บ้านเอ้ยฉันชงอร่อยทำกินกับทำขายไม่เหมือนกันนะคนเดียว
ส่วนใหญ่ร้านน้องๆจะลืมตัดค่าแรงตัวเองเรามีวิธีตัดค่าแรงตัวเองไง
เช้ามาเปิดมี2บัญชีใช่ไหมเช้ามาโอนอีกบัญชีหนึ่งเข้าอีกบัญชีหนึ่ง500จบ
เออ คือจ่ายค่าแรงตัวเองให้จบตั้งแต่เช้าก่อน ที่เหลือก็เป็นของร้านหมดเลย
ที่เหลือเป็นของร้าน
เอาไว้หมุนซื้อของ
แค่นั้นเองครับ
อ่าโอเค
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เออง่ายนะ
ง่ายๆ
แต่ส่วนใหญ่ร้านน้องๆจะลืมตัดค่าแรงตัวเอง
แล้วจะเอาค่าแรงตัวเองไปปนกับเงินหมุน
เป็นประเทศที่มีเงินเก็บมากที่สุดในโลกแต่ไม่ได้ใช้เงิน
อ่า ง่ายสุดคือแนะนำคือเช้า
โอนจากเงินหมุนน่ะเข้าบัญชี500ทุกวัน
จ่ายค่าแรงตัวเองก่อนก่อนมาทำงาน
ใช่
เจ๋งครับเจ๋ง
ทุกวัน พอสิ้นเดือนอ่ะจะใช้เงินอ่ะก็ไปใช้เงินใน500ที่เขาโอนเข้ามาแหละ
ในบัญชีนั้นบัญชีเงินเดือนเรา
ใช่แค่นั้นเองครับง่าย
ก็เหมือนทำงานกินค่าแรงรายวันแต่เราจ่ายค่าแรงตัวเองไปก่อน
ๆใช่คุณใช่ ส่วนอยากขยายธุรกิจอยากอะไรก็ไปควักในเงินหมุน
อ่ามีสองบัญชีไว้
แค่นั้นเอง
เจ๋งครับ
ง่ายๆอย่าไปคิดเยอะ